สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่ วัดป่าเนาะครับท่านผู้ชมเห็นมาตามเลขปู่วัดป่ากันเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขปู่ก็ เห็นอยู่ต้น เศรษฐีก็ ปู่ก็เห็นสองเก้า สองห้าเก้าแล้วก็สามห้าเก้าเนาะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเขาเนาะครับ เขาโตด ว่าง่ายเราเขาโตดเนาะครับเนาะ แล้วเลขธูปปู่ก็เป็นอัน ห้าสามแปดมาเนาะครับเนาะ เลขธูปกับเขาเนาะครับท่านผู้ชม เลขอยู่ต้นเศรษฐีกับเขาเนาะครับท่านผู้ชมมาตามเลขปู่นำกันงวดวันที่ หนึ่งสิงหาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมนำกันว่าปู่ที่ฝันไว้จังใดเนาะครับเนาะ เป็นเลขฝันเนาะครับว่ามันเลขคำนวณ ปู่ก็เฮ็ดแปลนเนาะครับเนาะ ปู่อยู่ผู้เดียวก็เลย ปู่อยู่องค์เดียวเนาะครับเนาะ แปลนของปู่อยู่นี่เนาะครับ วัดกว้างวัดกว้างๆก็เลย ห้องน้ำกับพันใดนั่นเนาะครับเนาะ ห้องน้ำกับพันใดก่ออะไรหยังเนาะครับเนาะได้แต่โค้ง
สองเที่ย
อืม
ก็เลยกันห้องเลย
อืม
มันก็สิอาจจะนอนเฮานอนเปิดเผยแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
อาจสิผิดเฮาแหน่จักหน่อย
อืม
โอ้เพิ่นมายืนเบิ่งสองเที่ยวติครับ
ก็ให้เลขเพิ่นจั่งใดแล้วก็ ที่เห็นเลขนั่นแหละ
โอ้คนมายืนเบิ่งสองเที่ย
ก็เลยผิดปกติอ้า
เพิ่นสิว่านั่นพูดบ่ติก็เลย
มันนั่นเพิ่นว่ามันโล่งบ่ปู่เพิ่นคืออันนั่นเพิ่นมายืนเบิ่ง
เฮานอนเฮานอนเฮานอนเปิดเผยเด้
เพิ่นมายืนเบิ่งสองเที่ยดิ โอ้ยปู่อั่นบ่อันนั่นเนาะ ผมก็เขียนลงแต่อันนั้น อันสามอันนี่แหม นี่แหมผมเขียนลงอันตัวอันสามอัน ผมบ่ได้เขียนลงก็ซั่นก็เขาก็ซั่นเขาโตดดิเนาะครับเนาะ เขาโตดสามตัวเลย
อ้าวคือที่เคยให้เบิ่งอยู่
ให้เบิ่งอยู่แต่ผมบ่เขียนลงเด้
ให้เบิ่งอยู่ติล่ะ
ผมเขียนลงแต่สองห้าเก้า กับอันห้า ห้าสามแปดแหม ผมบ่เขียนลง ตัวปู่เว้าอั่นผมบ่ได้เขียนลงเด้สามอันอิหยังก็สามห้าเก้าครับ สามห้าเก้าหั่นล่ะ
เก้ ห้าสาม สามห้าเก้าอยู่นั่น
ครับ
เขาก็กลับไปกลับมานี่แหละ
กลับไปกลับมาแล้วครับ
ไปคุยกันซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อ เสียสิซื้อดอกเพราะว่าสามห้าเอาดิ
อืม
ฮอดบ่ซื้อพุ่นล่ะปู่
อืมกันนั่งดวงดวงเฮา
เป็นนำดวงนั่นล่ะ
ดวงกับความเชื่อบางอย่างเฮาก็ พวกเราก็ได้มา แต่
ปู่อยู่อันนั้นเพิ่นก็ให้ เลขธูปเพิ่นก็เข้าสามตัวผมเลยบัดซื้อผมบัดบ่อั่นบัดบ่คิดพ้อบ่เห็นพร้อม เปิดหาก็บ่เห็น
เริ่มคำว่าเริ่ม
ลืมดวงบ่มี
บ่มี
เพิ่นให้สามตัวก็ยังผมยังบ่อั่น ได้บ่ซื้อ นี่เด้ของเพิ่นนั่นตัวเดียวกันกับเลขปู่เห็นนั่นล่ะ ตัวเดียวกับลูกเลขปู่เห็น ดวงบ่มีจังว่าผมมาแต่สว่างผมก็ลวงไปเลยเด้
บ่
ผมไปสว่างไปซื้อเอียนมาปล่อย
อืมอืม
เบิ่งเบิ่งดูเลขเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นให้สามตัวผมผมยังบ่ซื้อ
ตอนนั้น
หั่นเด้ แต่มันเป็น ตัวเดียวกับปู่เห็นนะ เห็นไหม
เห็นลงคลิปอยู่
ครับ
พอลงคลิปอยู่เอ้ากันลงคลิปเพิ่นสิสิถืออยู่ติว่าซั่นแหล้ว
ว้าย
ก็คิดในใจดอกว่า
บัดบัดน้ำซื้อบัดบ่อันนั้นไหมบัดบ่อันคิดพ้อนั่นไหม
ก็บ่แน่
เลขสามตัวนั่นไหม
สิลงถ่ายทำเลย บ่คันสิให้คันถ่ายถ่ายเจ้าเจ้าไป เอา อันนั้นมาถ้าถ่ายเพิ่นมาบัดนี้ก็สิข้อยสิมาเรียงเลขให้ ถ่ายจาก
ทายตัวใดครับ
เริ่มต้นจาก จากขอหูขอธูป
อ้าวปู่จุดแล้วบ่ครับ
จุดเมื่อคืนนี่โอ้ยขอบ้านขอสิย้านเนาะ
โอ้จุดเมื่อคืนนี่
อืมอืม
ขอเมื่อคืนนี่ข้อยเลยโพสต์ไปให้พระหัตถ์ไป
เออ อืม
ขอเมื่อคืนนี่ บัดมันมีเรื่องแปลกๆเนาะหมาน้อยหอนเนาะ
อืม เออ
บ่พันโดน ล่มตึงป้ามา
เอาเอาคือไม่ล่มคืนบ่มีล่มนี่ครับ
ก็สวดมนต์นั่นแล้วอยู่
อืม
ก็เลยขอเลขไปสวดมนต์ไปล่มมาล่มมาเบิดหายไปเลยบัด
อืม โอ้
บ่ทันโดนหมาหอนแวกแวก
อืม
อืม
บัดนี้นกแสกจักมาแต่ไสแวกแวกอยู่เนี่ย
อ่า
ฮ้องอยู่นี่โอ้บักโดนเติบนี่
โอ้ปู่ฟังคักบ่
อืม
ห้วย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 
ปู่ฟังคักบ่ครับ นกแขกมันฮ้อง
ไสเกาะ
ฟังคักบ่ครับ
ว้ายก็นั่งอยู่นี่
ครับ
มาส่องก็เลยไปสวดมนต์ต่ออีก
บ่แม่น บ่แม่นบอกเลขบ่ติ
ห้วย มันเป็นมีเกิดเรื่องหยังน้อนกแสกคือบ่ฮ้องหมาคือหอนซั่นน่ะว่า ที่ช่วงขอเลขอยู่เด้ ก็เลยมานั่งสวดสวดมนต์แล้วก็มานั่งว่า เลขตัวนี้เพิ่นสิให้คือจั่งใดตัวนี้ เพิ่นว่าพุ่นแล้วก็สิตีความฝันให้
อืม
ก็สิเรียนเรียนเลขให้มา
อืมปู่เอาไปถ่ายพุ่น
มาเรียงเลขให้ อย่าสิลืมบัดนี้
ถ่าย
ถ่าย
ครับ
ธูปก่อน
ไปเลย
อยากสิไปเบิ่งนำปู่อยู่
ขออนุญาต ถ่ายโลด
อืมครับ
ขอโชคขอลาภเด้อปู่ว่าซั่นแหละ
โอ้ครับ
เฮานี่ลำนำนี่ล่ะ
โอ้
มันก็สิเสียที่นั่นหลายงวดแล้วเด้
ปู่สวดอันกับปู่สวดดูกจักลมจักนกติครับ
อือๆข้อยก็งงเอ้า
ลมก็ฮือฮือมาแล้วเทิงนก
อิหยังว่าข้อยเลยโพสต์อันโทรไปบอกลูกไปคุยกับลูกแล้วว่า แต่เบิ่งผู้หมู่คนเนาะ
ปาดครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วอันงวดที่แล้ว อันงวดที่แล้วได้ห้าสามแปดมันบ่ปัว
อืม
งวดที่แล้วห้าสามแปด
แม่นนี่ละ
นี่ละทูบอันที่ปูอันทำพิธีขออยู่เมื่อคืนนี่
นี่นี่ มีอยู่นี่แหละที่หัวไห้หวยแม่นที่สุดไปอยู่พุ่นบ่มีบ่เพิ่นบ่ให้หวย
งวด งวดก่อนก็ โอ้เลขงามเลขงามขนาดเลยปูเอ้ย
ไป ไปหาหวยบ่ได้
สี่เก้าห้านี่โอ้เลขงาม โอ้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
มีตัวเดียว เพิ่นให้หวยเพิ่นให้อยู่นี่
อืม
แต่ว่าไปขอก็บ่บ่เข้าจัก
งวดที่แล้วก็เขาเนาะครับท่านผู้ชมหาสามอยู่นี่โอ้สามหาอยู่นี่
เขาเลยมองอ้าว
โอ้
อืมไปไปว่าเขายานเพื่อนเขาละพระนะครับยานเนาะบ่บ่รู้ดิ
โอ้พิจารณาไว้เนาะครับเนาะ
เฮาขอหวยนี่ มันสิมีแนวเป็นปกติอยู่ไปแล้ว ขอยกระยานเด้อขอย
โอ้ ล่ม
ขอยกระยานก็ข่อยเนาะเอ้า
โอ้
หมาหอนบัดนี้เอ้า หมาหอนเสร็จนกแสกมาแล้ว
ปลานก
โอ้ย
นกก็มาห้องอีก
นกแสกนี่ดิ
แท่งหมาก็หอน
สองทุ่มเนาะ นกแสกหมาหอนเนาะ หยังวะ อันนั้นเท่าไรก่อน
อันไหนครับ
ตัวนั้นเท่าไร
อันนั้นสี่ สี่เก้า ห้าครับ
สี่เก้าห้า
โอ้ครับเลขงามขนาดเลยครับ
แล้วก็ เรียกข่อยฝันได้
เลขผม
อ่า แปดหนึ่งสี่ แล้วก็มา ตีความฝันอีกทอดหนึ่งอีก หาหนึ่ง งวดนี้สี่ให้หลาย
แล้วงวดนี้ งวดนี้คือหลายคู่เลยครับ
หลายคู่ตัวผู้ไหนที่แรกเด้ คืองวดก้อนให้สามหมดเด้ นี่อันฝันนี่
ครับ
นี่อันฝันสิให้เข้าใจ
อันข้างบนเลขทูปเนาะครับเนาะ
บนทูป ฝัน อันนี้ เลขแต่งแต่งมาจากตัดออกแปล แปล คันบัดเพื่อได้แปลได้ก็แปล เพราะว่าเขาเจ้ามายืนอยู่นี่
โอ้มายืนอยู่ของเก่าดิ
ของเก่าเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่าบ่นี่
เลขตัวเก่าตัว
มายืนอยู่นี่มาหาเบ็ดมาพร้อม ปูปูไปเฮาใส่เบ็ดพะนะ
โอ้
อันซุ่มสะดุ้งไปก่อนแล้วเด้อว่าซั่นว่าที่นี่ นอนอยู่นี่ ที่กั้นห้องไว้
ผู้เพิ่นมายืนอยู่บันไดนี่ครับผู้เก่าอันบ่ครับ
เลยกั้นห้อง เออผู้เก่าแล้วก็เบิ่งเห็นบัดนี้เลขตัวนั้นเป็นหาเก้ามันเปลี่ยนเป็นเจ็ดห้าซั่นนี่
ผู้เก่า
นั่นเจ็ดห้า
อืม เอาอยู่ต้นวาสนาบ่ครับ
เออตัวเดียวหั่นละแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นเจ็ด
เอาบ่แม่นต้นวาสนาต้นเศรษฐีเนาะครับ
เศรษฐี อันนี้ความฝันแต่ว่าผู้ชายนั่นมาแบกอันหาบบ่เถาะหาบ หาบหาบเบ็ดสอง สองข้าง
อืม
หลายๆแต่ว่าสะดุ้งไปก่อนแล้วซุมหมู่สะดุ้ง
อืม อืม
คันตีอันนี้ค่อยตีหมู่สะดุ้งนี่นี่
เอ้า ตัวข้างบนนี่มันก็ปูตีเป็นสะดุ้งบ่ครับนี่
สะดุ้งสะดุ้งเขาเจ้ามาก่อนแล้ว บัดนี้ บัดนี้ผู้ชายหาเบ็ดมา เขาแล้วมาตี
เอ้าเบ็ดมันบ่เป็นเจ็ดบ่ครับ
อ๋อก็ขึ้นอยู่
บ่เป็นเจ็ดอันบ่เป็นเจ็ดห้าเจ็ดบ่ครับ
เขาก็เขียนให้ผู้ผู้เขาเจ้าตีให้
แล้วก็เจ้าตีเอาที่ครับ
เออ
เจ้าตีแม่น
มันจะค่อยสิมันจะค่อยสิบ่บ่กลับ
อืมครับ
ให้บ่แม่นให้ปู่บอกเด้ให้ คือแปลความฝันให้ให้เบิ่ง
โอ้ อะอะเว้าความฝันให้ฟังอะเนาะครับเนาะ
เออฟังให้ฟังก็เลยเขียนให้เบิ่งนี่เออมันเป็นจั่งซี้ให้แปลนำแหน่ให้บ่แม่นว่าให้ปู่ให้บอกเลขเดะ
อืม โอ้มีคนอันมีคนหาบเบ็ดติครับ
ผู้ชายหาบหาบเบ็ดมา
หาบเบ็ด
ปู่ปู่ไปไป ใช้เบ็ดทอมันหมู่คันหมู่สะดุ้งเขาเจ้าไปก่อนหมดแล้วเด้ว่าซั่น
อืม
ว้ายก็เป็นพระแม่เขาสิว่าสิไปหากินได้ว่า หูเมียเลยแม่เอา
อื
อืม
ม
ขอเริ่มมายามมื้อเช้าว่าขอเลยย่างไปบ้า มาสังหรณ์ใจเพิ่นมาบอกสองเที่ยแม่นเฮาแม่นเฮานอนเปิดเผยโพดบ่ก็เลยกั้นห้องมา กั้นห้องเรียบร้อย
โอ้ เพราะว่าอันอันนี้มันโล่งโพดเนาะปู่เนาะ
ก็เลยเฮ็ดห้องสวดมนต์เออแต่ว่าเมื่อคืนมันขอเราก็ได้คิดย้านอยู่ดอก <laughs> นกก็ฮ้องหมาก็หอนอ้าวก็เอาเข้าไปซะหน่อย
เอาคันหมาบ่หอนก็สิบ่คิดเดะเนาะครับเนาะ
บ่คิดแล้วมามันหอนมันหอนก็ย้านแม่นแน่
อืมเทิงนกมาฮ้องติปู่
นกมาเติมอีกบาดฮะ
แต่ว่าอยู่ซื่อลมก็มานี่
ลมมาลมบึ้มบึ้มมาหายไปเลย
บักก็หยุดเนาะครับเนาะ เออบัดนี้พอหายไปมันหมาหอนบ่ครับบัดนี้
อ่าบัดนี้คือจะเอ้า มันผิดปกติช่วงที่บ่เคยลมแห้งปานนี้เด้ ลมฟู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  หายไป เอาละบ่ว่าซั่นละ
<laughs>
ไว้เอาเป็นหยังก็เป็นก็สวดมนต์ต่อเลย
อืม
อืม
พอดีอันจุดธูปเสร็จนี่ สิเริ่มค่อยบุ่มๆมา สวดไปเรื่อยละบ่สนใจดอกว่าถ้าโดนหมาหอนหมาหอนแข่งคำสวดมนต์
อืม
สวดมนต์ไปหมาหอนไป สวดมนต์ไปนกแสกก็ฮ้องไป
อืม
เอ้า ก็สวดจบพุ่นละ อ่า ซุมนี้ค่อยเศร้า
อืมอันพอสวดจบแล้วก็นกก็หายไป
ก็หายหมาก็หายบ่มีหยังเกิดขึ้นมิดซีดี
โอ้
ห้วย
อืม
ก็เลยคิดย้านก็เลย
<laughs>
สวดมนต์แล้วพอดีก็โทร
อืม
คุยกับลูก
อืม
เล่นกับโอ้มื้อนี้คือสิแปลกคักแท้เลขแล้วก็เขียนได้ก็โพสต์ให้ พ่อใหญ่ประหัตซะเถิง
อืม
เพราะว่าเลขเพิ่นเอาธูปมาให้มาหาดวงมันเข้ากันเพิ่นก็จะได้ขยายออกไป
อืมครับ
ญาติโยมเพิ่นได้มี
โชคมีลาภเนาะครับเนาะ
โชคมีลาภนำกัน
อ้าวปู่เห็นอยู่ต้นเศรษฐีตัวใดครับบัดงวดนี้
มื้อนี้เจ็ดห้า
เจ็ดหารบ่ครับ
ก็เลยว่ามันเจ็ดหามันบ่ใส่บ่ซั่นดอกว่า
เลขตัวเก่าขี้โง่ขึ้นติครับ
เรียกตัวเก่าโง่ขึ้นเก้า ห้าสี่นี่แหละสี่ห้าเก้านี่แหละ
อืม
มึงรู้มันเลขมันอยู่ใกล้ๆกันนี่ เอาลองคิดเบิ่งได้บ่เชื่อ
โอ้ สี่ห้าเก้า
ลักษณะเดียวกันด้วย ข้อยเลยมาแปลกใจซื่อๆนี่แหละคันซื้อเฮาก็ซื้อเบิดแต่ว่าอย่าหักพิงซื้อให้พอๆเท่าๆกัน
ครับโอ้ยแม่นอยู่ครับ
เพราะว่ามันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งล่ะ คันเฮามักสองก็ตัดสองเอาเนาะ
งวดที่แล้วเลขถูกกว่าเขาเด้
เข้าแล้วเนาะ
งวดที่แล้วเลขถูกกว่าเขา
กับแต้มเดียวนึงเสียบแต้มเดียวนึงแปดสามห้า
แปด
แปดห้าสามแปดสาม
บ่แม่นนี่ปู่มันเป็นนั่นมันเป็นสา
ห้าสามแปด
สามห้าแปด
อืมสามห้าแปดบ่
มันสามห้ามันสามมัน
ข้อยก็จำไม่ได้ข้อย ลบทิ้งละ ทีหลังมันก็อยู่ตัวที่เก่าเหมือนบ่
ครับมันเข้าคือเก่า
หามันเก่าอยู่บ่
และอันอันเลขธูปกับเข้าไหมครับ
อืม
เลขธูปกับเข้า บัดนี้เลขต้นวาสนานี่ก็เข้าเด้โอ้ต้นเศรษฐีก็เข้า เบาแตต้นวาสนาต้นเศรษฐี
ชนะกันโลดครับ
นี่แหละนะครับเนาะมันสิมันก็ เลขธูปก็อาจสิมาอีกที่สองตัวนี่
อืม
ตัวเก้าห้านี่
มาสองเหมือนมันแยกได้บัด
ครับ
มันอาจจะแยกกันอยู่ก็ได้ หรือมันสิมานำกันก็ได้
อืมครับ
แม่นบ่ซั่น
ครับ
คือมันเป็นไปได้เบิดเด้แต่ว่าขอให้มาสองตัว
กับอัน ต้นเศรษฐีนี่บางนึงก็เข้าเด้อ ต้นเศรษฐีก็เข้า อันตัวนี้อิหยังก็ครับปูอันตัวอันหาหนึ่งนี่
ครับ หาเบ็ดนี่
หาบเบ็ด
อืม
อืม
หาเบ็ดก็หาหนึ่งหาเจ็ดนี่เด้
โอ้ครับโอ้ให้ให้นั่นเนาะครับเนาะให้
ข้อยก็เลยแปลออกมาให้
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ ปู่ก็เล่าความฝันสู่ฟังล่ะ
ตัวมุ่ง
อันปู่เห็นอยู่อันอันอยู่ใบเก่าอยู่งาเก่าเลยมันอยู่ใบเก่า
อืมแต่ว่าตัวนี้มันขึ้นมาเป็นเจ็ดเด้ ตัวนี้ขึ้นเป็นเจ็ดเลย เมื่อวานนี่
อันตัวใดครับก็ตัวใดขึ้นเป็นเลขเจ็ดหม้องใดครับ
นี่ตัวนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้สองอันนี้ละนี่กำลังสิเป็นเจ็ดนี่ มันเจ็ดสองตัวนี่
อืม
ที่ข่อยเห็นทั้งเทิงแต่ว่าขับมาอยู่ไกลๆไม่เห็นแล้ว
แม่นอยู่ครับ
เป็นนู่นไปแล้ว
แม่นอยู่ครับอยู่ใกล้ๆเบิ่งจั่งใดก็บ่เห็น
บัดนี้นี่เขาเจ้ามาหาหาเบ็ดนี่
ครับ
หาเบ็ดปูปูเห็นไหม
อืม
เนี่ยเข้ากัน
อย่างยื้อข้อขึ้นเบิ่งติ
ลืม เออนี่ก็เบิ่ง เทิงฝันเทิงอัน ละเมอเฮ้ยจังไดนะ
<laughs>
ความรู้สึกเนาะ บ่สุฟัง มันก็มีแรงแบกอยู่ดิสองสามหมวดมัน เพิ่นสิให้บ่
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ
นะ
เพิ่นสิให้ต่ออีกตัวเนาะ
ให้ต่อเพราะว่า
บ่อนเพิ่นบ่อนเพิ่นสิให้อั่น
เฮ็ดครัวนี่
บ่อนเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบอกเพิ่นก็ยังมาอยู่อันเพิ่นคือมาสองเที่ยแหมครับ
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิอยากเฮ็ดครัว
เฮ็ดครัวนี่กับอันเทพื้นนี่
โอ้ เฮ็ดครัวอันใดครับ
เฮ็ดมุงหลังคา
มุงหลังคาครัวกับเทพื้น
ใบไม้มันหล่นลงมาข้างหลัง เทพื้นบ่มีเฮ็ดเฮ็ดใหม่หม้องเฮ็ดเขียวๆนี่สิเอารื้อออกเขียวๆออกเบิด แล้วเทพื้นเลยบ่ปลูกต้นไม้มันรกโพด
หมด ก็หมดปูนหลายอยู่เด้เนาะมันกว้างอยู่อยู่หั่น
พวกจริงอยู่แต่ว่านั่นน่ะเด้เลยทาพื้นประมาณจัก
อืม
ห้าเซนนี่ล่ะ บ่หลายดอก เทก็เทบ่หลายเพราะว่าตัวนั้นมัน น้ำมันไหลลงมามันเซาะดินดิน
นี่เนาะครับเนาะเลขปู่วัดป่าเนาะครับท่านผู้ชมมาสรุปเนาะครับเนาะ เลขธูปปู่ก็ได้ สี่เก้าห้าเนาะครับเนาะ เลขฝันปู่ก็ได้ แปดหนึ่งสี่ ห้าเจ็ดห้าอยู่ต้นวาสนาเนาะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโทษครับบอกผิดอีกแล้ว คือต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะคนผู้เก่ามายืนอยู่ บันไดอยู่บางต้น เศรษฐีเนาะครับท่านผู้ชม ล่างปู่ก็ให้หาหนึ่ง พิจารณาบ้างเนาะครับเนาะมากระตามมามากระพัน ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อสู่มาสู่ผู้สู่คน งวดวันที่หนึ่ง ตุลาเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ